สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำครีมสูตรเนียนเด้งลดอายุผิวนะคะ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องทำให้ผิวฟูอิ่มน้ำขึ้นมากเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นแตงกวานะคะสำหรับตัวแตงกวานี้นะคะ เขาจะมีมอยเจอไรเซอร์จากธรรมชาตินะคะ จะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ และจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะ นี้เราจะใช้แตงกวาประมาณสักครึ่งลูกเท่านั้นนะคะ เราจะใช้ไม่เยอะค่ะสำหรับใครที่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ แนะนำให้นำแตงกวานี้นะคะ ไปขูดไปบดให้ละเอียดเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายจะนำแตงกวานี้นะคะ ไปปั่นนะคะ อันนี้นะคะเราก็ปั่นแตงกวามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณสักประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้ ส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะใช้ไข่นะคะ สามารถใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ค่ะ ไปแยกไข่ขาวกับไข่แดงก่อนนะคะสำหรับไข่ขาวนี้นะคะ เราจะแบ่งมาใช้ไม่เยอะนะคะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ ผสมต่อไปนะคะ เราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่หนึ่งช้อนชาค่ะสำหรับใครที่แพ้น้ำมะนาวก็สามารถใช้เป็นวิตามินซีสำหรับบำรุงผิวได้เลยนะคะ ใช้ปริมาณเท่ากันเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
สูตรนี้นะคะ ให้ใช้มาร์กก่อนอาบน้ำตอนเย็นนะคะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถทำได้ทุกวันเป็นประจำนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมมาค่ะมาทาที่ผิวนะคะ ใช้แปรงขนนุ่มๆนะคะ มาจุ่มตัวเนื้อครีมแล้วก็มามาร์กผิวได้เลยค่ะ แนะนำให้ทำในห้องน้ำนะคะ จะได้ไม่เลอะเทอะค่ะ เพราะว่าเขาจะแบบจะหยดหน่อยนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ให้มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีต่อครั้งนะคะ ให้มาร์คทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อให้เห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่มีฝ้าแดดนะคะ หรือว่าฝ้าจางๆนะคะทำติดต่อกันประมาณ เจ็ด วันนะคะ ตัวฝ้าก็จะค่อยๆจางและลดลงค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกๆวันนะคะ เพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี เพื่อไม่ให้กลับมาเป็นฝ้ากระหนาๆใหม่นะคะสำหรับใครที่มีฝ้าหนาๆนะคะ แนะนำให้ทำอย่างต่อเนื่องประมาณ สิบ สองถึงสิบแปด สัปดาห์นะคะสำหรับตัวฝ้านะคะ เขาจะค่อยๆจางและลดลงค่ะสำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรสมุนไพรจะไม่มีสารเคมีตกค้างและไม่มีสารกัดผิวนะคะดังนั้นเพื่อนๆต้องขยันและหมั่นทำนะคะ ความเห็นผลถึงจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้เลยนะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลยค่ะ เนื้อครีมที่เหลือนะคะ สามารถเก็บใส่ในกระปุกนะคะ สามารถเก็บไปแช่ในตู้เย็นได้ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ คลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ